สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับผมจะมารีวิวลูฟี่นิกาครับเกียร์ห้านะครับหกดาว limited ครับ
俺のやりたかったこと全部できる。ああ、ありゃゴムゴムのギガント。
ลูฟี่นิกานะครับหรือลูฟี่เกียร์ห้านะครับมันคือตัวละครหกดาว limited นะครับที่สามารถออกจากกาชา limited เท่านั้นกาชาทั่วไปตัวฟรีจะไม่มีออกนะครับ ซึ่งตัวของลูฟี่นิกาครับมันคือตัวละครหกดาว limited ที่เป็นรูปแบบใหม่นะครับรูปแบบของ อี เอ็กซ์ Super นะครับ แล้วก็จะมีการโจมตีแบบลัสด้วยนะครับ อย่างแรกครับเราดูภาพเคลื่อนไหวก่อนนะครับนี่คือภาพเคลื่อนไหวของเวลสองนะครับ ก็สีสันดูสดดีนะแต่ข้อเสียก็คือว่าไม่กระพริบตาครับเพราะเอามือปิดตาอยู่เนาะ <laughs> เพราะปกติครับทุกคนในปัจจุบันตอนนี้นะภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีการกระพริบตาแล้วทำให้ดูว่ามีการ เคลื่อนไหวดูมีชีวิตมากขึ้นแต่พอเป็นร่างของนิกานั้นเขาปิดตาอยู่ก็เลยดูแบบว่าค่อนข้างจะดูทื่อๆมากๆนะครับไม่มีการขยับขยับเลยเนาะมีแค่แสงไฟออกมานะครับ ลูฟี่นิกาครับเป็นหกดาว limited ที่ค่อนข้างจะอา เล่นยากอยู่นิดนึงถ้าหากคุณไม่เข้าใจนะครับในพวกสกล skill ของเขาเนาะวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเนาะให้คุณเข้าใจกันแบบง่ายๆครับและก็จะโชว์การเล่นให้ดูกันสักนิดสักหน่อยนะครับ เราไปเริ่มกันจาก skill ของกัปตันนะครับคุณต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่านิกาเนี่ยมันมีสองร่าง พอเริ่มเกมมาครับทุกครั้งนั้นนิกาจะเป็นร่างของธรรมดาหรือร่างหัวดำครับ แล้วพอคุณทำเงื่อนไขผ่านครับหรือเงื่อนไขได้ครบนะครับก็จะกลายเป็นร่างของนิกาหรือหัวขาวให้คุณนะครับ มันมีสองร่างนะครับทุกครั้งที่เริ่มเกมมาจะเริ่มต้นด้วยร่างของธรรมดาหรือร่างของหัวดำทุกครั้งนะครับคุณต้องทำตามเงื่อนไขหรืออ่า skill ของมันให้ครบก่อนมันถึงกลายเป็นร่างของนิกาให้คุณได้นะครับระหว่างการเล่นนะ กัปตันครับก็จะมีสองอย่างคือกัปตันของร่างธรรมดากับกัปตันของร่างของนิกานะครับ กัปตันของร่างของธรรมดาครับก็คือ สายของธงสีเหลืองครับเพิ่มเลือดไป หนึ่งจุดสอง เท่าเพิ่มโจมตีไป ห้าจุดห้า เท่า แล้วก็สายครับและก็สีอื่นๆนอกจากเหลืองและก็ธงครับก็จะเพิ่มโจมตีให้เหมือนกันแต่จะเพิ่มให้แค่ สี่จุดห้า เท่านะครับ แล้วก็จะมีการถึกขึ้น ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ แก้วเหลืองแก้วเนื้อออกบ่อยขึ้นแก้วเหลืองแก้วเนื้อเป็นแก้วตรงสีของทีม กด Perfect จะกินเนื้อได้ด้วยแล้วก็สามารถนะครับกันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายทั้งหมดได้สิบ turn ล้างโซ่ให้กับทั้งหมดได้สิบ turn นะครับสามารถกัน debuff ได้สองอย่างนะครับสามารถกันได้ทั้งทีมนะครับทั้งการการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายและการโซ่ได้สิบ turn เนาะแล้วก็ร่างของธรรมดานั้นสามารถตายได้และเกิดใหม่ได้ครับ หรือเลือดหมดหลอดครับเลือดหมดหลอด game over เนี่ยพอ game over ปุ๊บมันจะเกิดใหม่ครับแล้วพอเกิดใหม่ปุ๊บจะกลายเป็นร่างของนิกะให้คุณนะครับ ซึ่งการเกิดใหม่นั้นสามารถเกิดใหม่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อการเล่นหนึ่งรอบนะครับ พอเกิดใหม่ปุ๊บกลายเป็นนิกะนะครับ skill ของร่างของนิกะก็คือ อาสายของธงแล้วก็ สีเหลืองนะครับก็จะเพิ่มโจมตีให้ขึ้นไปเป็นหกเท่านะครับ แล้วก็สายและก็สีอื่นๆนอกจากสายของธงและก็สีเหลืองก็จะเพิ่มโจมตีให้เหมือนกันแต่จะเพิ่มให้แค่ ห้าเท่านะครับ แล้วพอกลายเป็นร่างของนิกาปุ๊บจะทำให้ทุกตัวครับในทีมตีแบบทะลุกรอบป้องกันได้นะครับ คำว่าตีแบบทะลุกรอบป้องกันนั่นก็คือพวกเกราะบาเลียเกราะลุ้งเกราะผ่าครึ่งนะครับส่วนเกราะทองนั้นผมยังไม่แน่ใจว่ามันตีทะลุหรือเปล่านะแต่คือเกราะรุ้งเกราะผ่าครึ่งเกราะบาเลียเนี่ยตีทะลุแน่นอนนะครับ ส่วนเกราะฟ้าไม่ได้ทะลุนะครับ เพราะเกราะฟ้านั้นมันคือการเพิ่มอาดิฟครับหรือการเพิ่มค่าพลังป้องกันของบอสขึ้นมา อา skill นี้มันสามารถตีทะลุเกราะแต่ไม่ได้ตีทะลุพลังป้องกันเนาะเพราะงั้นก็เลยว่าตีไม่ทะลุเกราะสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีการอาทำให้แก้วเนื้อแก้วเหลืองออกบ่อยขึ้นแก้วเนื้อแก้วเหลืองเป็นแก้วตกสีของทีมกด Perfect กินเนื้อได้ด้วยแล้วก็เหมือนเดิมก็คือจะมีการกันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายทั้งหมดได้สิบ turn การโซ่ทั้งหมดได้สิบ turn นะครับก็คือว่าถ้าหากเป็นร่างของนิกาปุ๊บ จะตีแรงขึ้นแล้วก็จะมีการตีทะลุ เกราะได้ด้วยแต่ร่างของนิกานั้นข้อเสียก็คือ จะลดเลือดครับ ลดเลือดของทีมเราลงไปทุก turn สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนจบ turn นะ พอจบ turn ปุ๊บเลือดหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก turn นะครับ เพราะงั้นพอกลายเป็นร่างของนิกาแล้วก็คุณต้องรีบเล่นนะครับรีบเล่นรีบชนะนะถ้าหากคุณดอง turn นานไปเลือดคุณหมดหลอดเองนะครับเพราะทุก turn นั้นเลือดหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก turn นะครับของร่างของนิกานะ ตอนนี้ฟังไปคุณอาจจะคิดตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวช่วงของท้ายคลิปผมจะโชว์การเล่นให้ดูนะครับ การเปลี่ยนร่างของนิกะให้รับชมกันนะครับ แล้วก็ skill ของไม้ตายครับก็คือ จะทำ damage สองล้านครับใส่ศัตรูนะครับหนึ่งตัวครับแบบทะลุกรอบป้องกัน อ่าทะลุอ่าพลังป้องกันนะครับ แล้วก็อ่าทะลุ buff damage หนึ่งไปนะครับสองล้านนะใส่หนึ่งตัวนะครับ อ่าแล้วก็จะมีการ buff นะครับโจมตีสีชนะทางแรงขึ้นครับให้กับสีเหลืองและก็สายธงนะครับ เอาสามเท่า ซึ่งตรงนี้มันต้องเป็นตัวละครสีเหลืองและก็สายธงในตัวเดียวกันนะครับคำว่าเหลืองธงในตัวเดียวกันหมายถึงอะไรครับ หมายถึงครับตัวละครนะครับที่เป็นสีเหลืองและก็เป็นสายธงนะครับ ในตัวเดียวกัน อย่างเช่นอาเป็นกราฟ ตัวนี้ กราฟหกดาวบวกครับเป็นสีเหลืองและก็เป็นสายธงด้วย อันนี้คือถูกต้องครับ หรือไม่ก็จะเป็นพวกโรเจอร์โอเด้งรออย่างนี้ได้หมดครับ แต่ถ้าหากครับถ้าหากเป็นสีเหลือง แต่เป็นสีอื่นๆครับอย่างเช่นว่าเป็นอ่า สีเหลืองของคาตาคูริตัวนี้ครับ เป็นสีเหลืองนะครับ แต่คาตามันคือสายของหมัดแล้วก็กราบ อันนี้คือไม่ได้ครับ มันต้องเป็นสีเหลืองแล้วก็สายธงเนาะ อันนี้คือเป็นเหลืองแต่เป็นสายของหมัดแล้วก็กราบนะครับ หรือจะเป็นสีอื่นๆ แต่เป็นสายธง อย่างเช่นเป็นอาโบอาโบอาตัวนี้เป็นสีของม่วง แต่เป็นสายธง อันนี้ก็ไม่ได้ครับ ต้องเป็นสีเหลืองและก็สายธงในตัวเดียวกันนะครับ skill ของลูฟี่ถึงจะสามารถ buff ให้ได้สูงสุดนะครับ ก็ต้องเป็นเหลืองและก็ธงในตัวเดียวกันนะ skill เหลืองและก็ธงนะครับ ก็จะ buff ให้ถึง สาม เท่านะครับ ถ้าหากนะครับเป็นแค่สีเหลืองหรือสายธง จะ buff ให้แค่ สองจุดเจ็ดห้า เท่านะครับ อันนี้ไม่งงกันนะ เหลืองและก็ธงในตัวเดียวกัน buff ให้ สาม เท่า ถ้าหากเป็นสีเหลืองแต่เป็นสายอะไรก็ได้ หรือเป็นอาสายธงแต่เป็นสีอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ก็ buff ให้เหมือนกัน แต่จะ buff ให้แค่ สองจุดเจ็ดห้า เท่าเนาะ ความแรงสูงสุด สาม เท่านั้นก็คือว่าต้องเป็นเหลืองและก็ธงในตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับ ถึงแรงได้ สาม เท่านะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแก้วครับทั้งหมดครับ รวมถึงมืดมนด้วยให้กลายเป็นแก้วของสีเหลืองให้นะครับ ถ้าหากนะครับใช้ไม้ตายตอนเป็นร่างของนิกะนะครับ ก็จะมีการเพิ่มเติมก็คือจะมีการ buff เอฟเฟกต์แก้วครับเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับ buff เอฟเฟกต์แก้วให้กับสีเหลืองและก็ธงในตัวเดียวกัน buff ให้ สามจุดสองห้า เท่าหนึ่ง turn แล้วก็สีเหลืองหรือสายธงนะครับ ก็จะ buff ให้แค่ สองจุดเจ็ดห้า เท่าหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะมีการล้าง buff ดีๆของศัตรูทั้งหมดนะครับ ถ้าหากเป็นร่างของนิกานะ ซึ่งคำว่าล้าง buff ดีๆของศัตรูทั้งหมดนั้นก็คือ จะได้แก่พวก buff เกราะครับ เกราะรุ้งเกราะฟ้าเกราะทองเกราะบาเลีย buff โจมตีของศัตรู buff บ้าคลั่งประมาณนี้เนาะก็จะหายไปเลยทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn นะครับ ไม้ตายมีไม้ตายของร่างธรรมดา และไม้ตายของร่างนิกะเนาะ ไม้ตายของร่างธรรมดานั้นพอกดไปก็จะมีแค่การเปลี่ยนแก้ว การ buff โจมตีสีชนะทางแรงขึ้น แต่พอกดตอนที่เป็นร่างของนิกะก็จะมีทั้งการเปลี่ยนแก้ว buff โจมตีสีชนะทางแรงขึ้น buff เอฟเฟกต์แก้ว ล้าง buff ดีๆศัตรูทั้งหมดหนึ่ง turn นะครับ ร่างของนิกะพอกดไม้ตายปุ๊บมันจะได้ผลที่ดีกว่า buff ได้เยอะกว่านะครับ skill ของลูกเรือนะครับ ถ้าหากนิกะเป็นลูกเรือนะครับ ก็สามารถ ตัวของนิกะเองนั้นจะล้างช็อตของตัวเองออกทั้งหมด เก้าสิบเก้า turn นะครับ แล้วก็ skill ของ อี เอ็กซ์ Super ครับ ต้องบอกก่อนว่า อี เอ็กซ์ Super เนี่ยมันคือการรวมกันระหว่าง Super Type และก็ Super Class รวมกันกลายเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ Super Type ก็คือจะทำให้การโจมตีสีของนั้นๆ โจมตีแบบสีชนะทางได้แรงขึ้นไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า Super Class ก็คือจะมีการเพิ่มเลือด เพิ่มค่าพลังของคลาสหรือสายนั้นๆ เพิ่มไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วพอกลายเป็น อี เอ็กซ์ ปุ๊บ ก็คือสามารถทั้งอาทำให้สีและก็สายโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือว่าเป็นคือการรวมกันระหว่าง type และก็คลาสหรือสีและก็สายเนาะเลยกลายเป็น อี เอ็กซ์ Super นะครับ มันคือตัวละครรูปแบบใหม่เนาะ อี เอ็กซ์ Super ครับ เงื่อนไขครับของ skill อี เอ็กซ์ ก็คือ จะต้องมีตัวละครนะครับที่ผมจะบอกไปตอนนี้ สาม ตัวขึ้นไปในทีม ไม่นับรวม support และก็ตัวคู่นั้นจะนับเป็นแค่หนึ่งตัวนะครับ จะต้องมีเป็นโซโล นามิ อุซบ ซันจิ ชอปเปอร์ โรบิน แฟรงกี้ โซคิง จินเบ ยามาโตะ ลอ คิด โมโมะนะครับ สักสามตัวในทีมนะครับ ถ้าหากเป็นตัวคู่อย่างเช่นว่าเป็นโรบินคู่กับจินเบ จะนับเป็นแค่หนึ่งตัวนะครับ ไม่ใช่ว่านับสองนะ ตัวคู่นับหนึ่งนะครับ ต้องมีสามตัวในทีมขึ้นไปนะครับ ไม่นับรวมลูฟี่นะ อ่าแล้วก็ skill คือ จะเปลี่ยนเอ่อจะทำการ buff แก้วครับ buff เพิ่มความแรงของแก้วสีเหลือง แก้วเนื้อครับ เพิ่มความแรงให้สามเท่าหนึ่ง turn ครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันคือการ buff เพิ่มความแรงของแก้วนะครับ ไม่ใช่การ buff เอฟเฟกต์แก้วนะ คุณสามารถ buff เอฟเฟกต์แก้วทับไปได้ครับ เพราะมันคนละ buff กันนะครับ มันจะเพิ่มความแรงของ buff แก้วสีเหลืองครับ แล้วก็เนื้อเป็นสามเท่า ซึ่งแก้วเหลืองและก็เนื้อนั้นปกติจะแรงสูงสุดอยู่ที่สองเท่านะครับ เพิ่มความแรงไปถึงสามเท่า ซึ่งนี่แรงสุดในเกมนะครับ แรงสุดในเกมนะสามเท่าตรงจุดเนี้ย หนึ่ง turn นะครับ และก็ทำให้ลูฟี่ร่างธรรมดาครับ กลายเป็นร่างของนิกะ ได้เลยครับ พอคุณกด skill ของ อี เอ็กซ์ Super ครับ หรือการลากลงนะครับ พอกดปุ๊บ ลูฟี่ธรรมดาหัวดำเนี่ยก็กลายเป็นนิกะให้คุณเลยเนาะ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปตายก่อนรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตายนะ คุณแค่กด skill อี เอ็กซ์ เนี่ย ก็กลายเป็นนิกะให้คุณแล้วนะครับ แล้วก็จะอาสีเหลืองกลายเป็นซุปเปอร์เหลืองสายธงกลายเป็นซุปเปอร์ธงเนาะเหลืองกับธงก็จะโจมตีได้แรงมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับก็ถือว่าทำให้อานิกาเนี่ยเปลี่ยนร่างได้ง่ายยิ่งขึ้นเลย การเปลี่ยนร่างนั้นก็คือ หนึ่ง คุณต้องตายก่อนรอบหนึ่งหรือ สอง คุณกด skill ของ อี เอ็กซ์ Super ครับแค่นั้นแหละ ก็กลายเป็นนิกะให้คุณได้แล้วนะครับ มีสองวิธีนะ ตายหรือกด skill อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ skill ของ Lust นะครับ skill ของ Lust เนี่ยคุณต้อง ปลด limit ก่อนนะครับ ปลด limit เต็มก่อนนะคำว่าปลด limit เต็มก็คือไม่จำเป็นต้องปลดกุญแจนะครับ ก่อนปลดกุญแจให้เต็มนะครับอา skill อา บีหลักอันนี้ก็โผล่มาเนาะ อา บีหลักของ skill ของ Lust นะครับ แค่ปลด limit เต็มนะครับ skill ของ Lust เนี่ยเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ แต่ความแรง แล้วก็การลดเลือดเนี่ยจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นเวลหนึ่งนะครับ เวลหนึ่งนั้นความแรงก็จะต่ำลงมาหน่อยอ่าไอพวกความแรงเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะมันคือการคำนวณของการกดนะครับ เพิ่มไป ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม อะไรอย่างนี้เนาะ พูดไปจะงงครับ ผมจะอธิบายก็คือว่า Lust เนี่ยมันสามารถกดติดติดกันได้ ห้า ครั้งสูงสุดนะครับ สูงสุดคือ ห้า ครั้ง ซึ่งถ้าหากคุณกดติดทุกครั้งที่คุณกดติด เลือดของคุณนั้นจะหายไป สองหมื่นห้าพัน นะครับ เวลหนึ่งนะ กดติดหนึ่งครั้งหายไป สองหมื่นห้าพัน ถ้าหากคุณต้องการจะกดติด ห้า ครั้งเลย คุณต้องมีเลือดมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ คุณถึงสามารถกดติดได้รัวๆห้าครั้งนะครับ เพราะกดหนึ่งครั้ง เลือดหายไป สองหมื่นห้าพัน นะ เวลหนึ่งนะครับ ถ้าหากเป็นเวลห้าครับ ก็จะอ่าถ้าหากกดติดหนึ่งครั้งเวลห้าจะหายไปแค่ สองหมื่น นะครับ ก็จะอ่าน้อยลงไปเนาะจาก สองหมื่นห้าพัน กลายเป็น สองหมื่น นะครับ ส่วนเงื่อนไขก็คืออ่า skill ของลัสนั้นคุณต้องเจอบอสใหญ่ แล้วก็ลูฟี่ต้องเป็นร่างของเกียร์ห้าหรือนิกะ และก็ต้องให้ลูฟี่นั้นกดเป็นตัวละครสุดท้ายนะครับ เหมือนพวก skill ของ Last Tab นะ skill ของ Last ลูฟี่เนี่ย คุณต้องกดลูฟี่เป็นตัวละครสุดท้ายเนาะหรือตัวที่หกนะครับ ถึงจะมีลัสออกมาได้นะครับ โดยรวมครับของลูฟี่นิกานะค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆโกงมากๆกับตันโคตรดี กับตัน buff โคตรแรงสูงสุดถึงหกเท่า ไม่ตายก็สามารถ buff ได้โคตรดีทั้งสองอย่างมีการเปลี่ยนก็ได้ด้วย skill ของไอ้เจ้า อี เอ็กซ์ ก็ buff ได้แรงอีกอ่านิยามของนิกะก็คือเป็นตัวละครที่โคตรแรงครับ แรงทุกตรงกับตันไม่ตาย อี เอ็กซ์ ลัสทุกตรงคือมีแต่ความแรงโคตรๆทั้งนั้นเลยครับ ความเล่นง่ายนั้นถ้าหากคุณเข้าใจ skill ตัวนี้เล่นไม่ยากครับ แต่คุณต้องเข้าใจ skill ก่อนนะครับ กัปตันนั้นถึงคุณจะจัดทีมที่ไม่ใช่อาสีเหลืองหรือสายธงเป็นลูกเรือก็ได้เหมือนกัน นิกะก็เพิ่มพลังให้ได้เหมือนกันนะครับ นิกะสามารถเพิ่มพลังให้ทุกตัวทุกสายทุกสีนะ แต่แค่ว่าสีเหลืองและก็ธงนั้นจะเพิ่มให้มากกว่า แล้วก็ buff นั้นก็จะ buff ให้แค่เหลืองและก็ธงเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับก็คือในโหมดของ พี วี พี เนาะซึ่งผมไม่มีผมเลยขอมาดูอันดับบนๆ แล้วก็แนะนำทีมให้คุณนะครับ นิกาเนี่ยมันคือทีมของสีเหลืองนะครับ ก็ถ้าหากคุณดูครับก็จะมีเป็นอะไรบ้างเอ่ยมีเป็นโรเจอร์โอเด้งลอเหลืองนิกาโมโมะ คุณทหารนี่คือแจ่มมากครับทีมเหลืองนะครับ เอออ่าหรือจะเป็นอาเจ้าลอนะครับ แล้วก็มีคุซันหกดาวบวก โมโมะลูฟี่โอเด้งนี่ก็แจ่มครับ คือจะเป็นทีมเหลืองนะครับ พยายามจัดทีมเหลืองให้กับลูฟี่นะครับ มันก็จะเหมาะมากๆครับ หรือจะเป็นทีมธง ทีมนี้ครับก็จะเป็นโมโมะเป็นโซโลธงนะครับ โอเด้งนิกะซันจินี่คือทีมธงอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่า จัดทีมลูฟี่เป็นทีมเหลืองก็น่าจะดู work กว่านะครับ หรือเป็นงี้นี้ก็ได้เป็นยามาโตะหกดาวบวกครับ แล้วก็เป็นโอเด้งเหลือง เอเนลเหลืองหกดาว คู่ซันหกดาวบวก ลูฟี่นิกะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลูฟี่คือทีมเหลือง เป็นทีมเหลืองที่เรียกว่าเป็นเหลืองใหม่ที่เก่งมากๆครับ มีลูฟี่มีโมโมะด้วยก็ดี มันทำให้คุณแรงขึ้นเนาะ หลักๆก็คือจะเป็นลูฟี่ อ่าหรือเป็นโรเจอร์หรือเป็นยามาโตะหรือเป็นโอเด้งหรือเป็นคุซันหรือเป็นลอเหลืองใส่ไปก็จะเหมาะกับทีมของลูฟี่เหลือง พี วี พี มากๆนะครับ เราดูทีมกันมาแล้วเรามาดู skill ครับ skill ของในโหมด พี วี พี ของลูฟี่นิกานะครับ skill ติดตัวก็คือ สีเหลืองครับก็จะมีการเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันเพิ่มความเร็วเพิ่ม cri คือเพิ่มทุกอย่างเลยครับสีเหลืองนะ แล้วก็ลูฟี่นั้นสามารถตายเกิดได้หนึ่งรอบครับพอตายไปเกิดใหม่มาเลือดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill ของไม้ตายก็คือ ไม้ตายก็คือจะสามารถครับทำ damage ระยะกว้างครับ สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะสีเหลืองครับก็จะมีการ buff โจมตีให้ สามสิบ วิ ศัตรูนะครับหนึ่งตัวที่มีเลือดสูงสุดนะครับก็จะทำ damage อ่า หนึ่งจุดห้า เท่าแบบทะลุเกราะป้องกันใส่ไปนะครับ ไม้ตายถือว่าทำ damage ได้แรงนะครับ สี่พันห้าร้อย บวกกับอีก หนึ่งจุดห้า เท่าแบบทะลุเกราะป้องกันนะครับแถมมีการ buff โจมตีด้วยซึ่ง buff ได้นานมากตั้ง สามสิบ วิเนี่ย ก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่งมากๆของทีมสีเหลืองณปัจจุบันนะครับ ส่วน skill ต้านทานก็คือสามารถการการปิดไม้ตายการ damage over time นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ถึกต่อสี ม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ของในโหมด จี พี ครับหรือในโหมด สามสาม นะครับ skill กัปตันก็คือ อ่าสีเหลืองครับเพิ่มโจมตี อ่าเพิ่มเลือดไม้ตายไวขึ้นนะครับสีแดงสีเขียวครับก็จะมีการเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วเพิ่มป้องกันให้นะครับ ส่วน skill ของไม้ตายนั้นก็คือจะต้องทำ damage ไป หกหมื่น ก่อน ถึงจะมีหลอดเต็มนะครับ skill ไม้ตายก็คือจะสามารถ ทำ damage แบบทะลุเกราะป้องกันใส่ตัวละครศัตรูทั้งหมดได้ สองจุดสี่ เท่านะครับอันนี้โคตรโกงนะ damage แบบทะลุเกราะป้องกัน สองจุดสี่ เท่าใส่ทั้งหมดโคตรโกงครับ แล้วก็สีแดงสีเขียวสีเหลืองครับก็จะมีการ buff โจมตี buff ความเร็ว buff ป้องกัน สามสิบ วิ แล้วก็ล้างไอ้ที่สถานะที่ถูกลดค่าพลังครึ่งหนึ่งลง สามสิบ วินะครับ อ่าไม้ตายค่อนข้างจะเรียกว่าโกงมากๆในโหมดของ จี พี หรือ สามสาม นะครับ ลูฟี่นิกานั้นเก่งทั้งในโหมดของธรรมดาและเก่งทั้งในโหมดของ พี วี พี ทั้ง หนึ่งหนึ่ง ทั้ง สามสาม ถือว่าเก่งทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปครับการลงด่านนะครับ
ドッキングだ。
สังเกตนะครับ ตรงรูปของลูฟี่นิกาครับ มันจะมีผลปีศาจม่วงๆโผล่ออกมาครับ เห็นไหมครับกลมๆม่วงๆอ่ะ อันนั้นคือบ่งบอกว่าสามารถตายเกิดได้หนึ่งรอบนะครับ ถ้าหากไอ้เจ้าผลนี้หายไปคือว่า ตายเกิดไม่ได้แล้วเนาะ เริ่มเกมนะครับ เริ่มเกมมานิกะจะเป็นร่างของลูฟี่ธรรมดาเนาะหัวดำนะครับ หนึ่งก็คือต้องตายก่อน หรือสองก็คือคุณแค่ลากลง หรือ skill ของ อี เอ็กซ์ เนาะ skill ของ อี เอ็กซ์ นั้นคือให้คุณกดค้างครับ และให้คุณกดลากลง จะเป็น อี เอ็กซ์ ให้คุณนะครับ เงื่อนไขก็คือคุณต้องมีกลุ่มของหมวกฟาง หรือโมโมะหรือลอ หรือคิด หรือยามาโตะในทีมสักสามตัวขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ครับมีเกินสามตัวขึ้นมาแล้ว skill ของ อี เอ็กซ์ ก็เลยทำงานได้เนาะ แต่อย่างแรกครับผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าหากลูฟี่นั้น โจมตีไปและตาย จะเกิดใหม่ครับเป็นนิกาครับมาดูกัน ไม่ตายครับลูฟี่ครับ
ゴムゴムのギガント。
โจมตีไปครับ เปลี่ยนแก้วนะครับ buff โจมตีสีแรงขึ้นนะครับ เราตายครับ game over ครับ แต่พอตายครับ เกิดใหม่ครับ เกิดใหม่ครับ เลือดเต็มหลอดนะครับ กลายเป็นนิกานะครับ แต่ก็จะมีการลดเลือดเราครับ ตอนจบ turn ลงไป อา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อกี้นี้ครับ โดนโซ่ครับ โซ่ไร้ผลนะครับ โซ่ไร้ผล สิบ turn อาการการถูกเพิ่มเวลาของมาตาย สิบ turn นะครับ นิกะเป็นกัปตัน การ debuff ได้สองอย่างนะครับ สิบ turn นะ เห็นไหมครับ พอตายไปปุ๊บ เกิดใหม่มาเป็นนิกะหรือหัวขาวนะครับ หรือคุณแค่กดลากลงครับ ดูนะ ลากลง อี เอ็กซ์ เห็นไหมครับ แค่กดลากลงครับ หรือ skill ของ อี เอ็กซ์ ครับ ลูฟี่ก็จะกลายเป็นนิกะให้คุณแล้วนะครับ หนึ่ง คุณตายก่อนรอบหนึ่งกลายเป็นนิกะ สอง กด skill ของ อี เอ็กซ์ ลากลง ก็กลายเป็นนิกะให้คุณได้เหมือนกันนะครับ มีสองวิธีนะ แล้วก็อาพอกลายเป็นนิกะครับ skill ก็จะมีการ buff เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ゴムゴムのギガント。
เห็นวงฮาคิไหมครับ นั่นคือวงฮาคิที่จะล้าง buff ดีๆของบอสออกไปหนึ่ง turn buff เกราะของบอสตอนแรกอยู่ห้า turn กลายเป็นสี่ turn เนาะคือหายไปหนึ่ง turn นะครับ มันจะล้าง buff ดีๆที่บอสมีออกทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn นะ แล้วก็พอกลายเป็นนิกาปุ๊บกดไม้ตายปุ๊บก็จะมีการ buff เพิ่มเติมขึ้นนะครับคือจะมีการ buff อ่า เอฟเฟกต์แก้วครับเอฟเฟกต์แก้วให้ สามจุดสองห้า เท่าของสีเหลืองและก็ธงในตัวเดียวกันแล้วก็ สองจุดเจ็ดห้า เท่าของสายธงหรือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ buff โจมตีสีแรงขึ้นครับให้กับสีเหลืองและก็ธงในตัวเดียวกันสามเท่าแล้วก็ buff ให้กับสีเหลืองหรือธง สองจุดเจ็ดห้า เท่านะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มความแรงครับของแก้วสีเหลืองและก็เนื้อให้ไปถึงสามเท่านะครับหนึ่ง turn นะเห็นไหม buff เอฟเฟกต์แก้วกับ buff เพิ่มความแรงของแก้วเนี่ยสอง buff นี้คือมันคนละ buff นะครับสามารถ buff พร้อมกันได้และมันเสริมพลังให้ทั้งคู่นะครับค่อนข้างแจ่มมากๆนะ แล้วก็อา skill ของลัส skill ของลัสนั้นคุณต้องกดลูฟี่เป็นตัวละครสุดท้ายหรือคุณต้องโจมตีให้ครบหกตัวก่อนนะครับหรือ อา ห้าตัวแหละลูฟี่คือหกตัวนะครับพอกดไปปุ๊บก็จะมีลัสออกมานะครับซึ่งอา skill ของลัสนั้น คุณต้องตั้งสมาธิดีๆเพราะมันต้องใช้การฝึกฝนในการกดนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนพอเริ่มมาปุ๊บคุณจะกดเป็น ไม่ได้ครับคุณต้องหัด skill ของลัสนั้นมันจะอาการกดนั้นมันจะเร็วกว่าการกดธรรมดาประมาณครึ่งวินะครับ แล้วก็ลัสของลูฟี่เนี่ยมันจะโผล่ออกมาตรงกลางหน้าจอนะครับ ตัวหนังสือใหญ่ๆออกมานะยังไงก็ต้องสังเกตไม่ใช่สิ คุณต้องลองกดเองอ่ะคุณจะรู้จังหวะเองนะครับผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะมา ลองกดกันเลยครับ
これでどうだ。任せてよ。
ประมาณนี้ครับก็การกดลัสนั้นคุณต้อง กด เรียกว่าไงอ่ะกะจังหวะดีๆมือไวๆแต่ไวไปก็ไม่ได้เนาะคุณต้องหัดกดนะครับของลัสเนี่ย แล้วก็ทุกครั้งที่กดติดเลือดคุณก็จะหายไปทุกครั้งครับก็ต้องมีเลือดที่ค่อนข้างจะเหลือสักหน่อยนะครับ กดลัสไม่ยากอย่างที่คิดครับขอแค่คุณหัดกดนะครับถ้าคุณกดติด damage โคตรแรงครับ ส่วนการจัดทีมครับก็เน้นในสีของเหลืองและก็ธงนะครับ เน้นเหลืองและก็ธงในทีมนะที่เป็นลูกเรือนะครับ แล้วก็พยายามใส่พวกของกลุ่มฟางหรือคิด หรือลอหรือยามาโตะหรือโมโมะใส่ให้ให้ครบสามตัวนะครับในทีมนะ เพื่อลูฟี่นั้นจะได้กดอาสกิลของ อี เอ็กซ์ ได้ พอกด อี เอ็กซ์ ปุ๊บ ก็กลายเป็นของนิกะเนาะพยายามจัดทีมแนะนำประมาณนะครับ ลูฟี่นิกะ limited เกียร์ห้าครับก็เป็นตัวละคร limited ที่ค่อนข้างจะเก่งโคตรๆเรียกว่าเป็นตัวละครโกงแห่งปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ และเดี๋ยวอนาคตครับก็จะมีร่างของหกดาวบวกมาอีกนะ ซึ่งคาดว่าจะเก่งและโกงกว่านี้แน่นอนครับ ซึ่งตอนนี้เก่งโคตรๆครับ มือใหม่มีก็ดี มือเก่ามีก็ยิ่งดีนะครับตัวละครค่อนข้างจะโคตรเก่งครับ วันนี้รีวิวประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับลิงมาสวัสดีครับ